สวัสดีวันหยุดนะคะวันนี้วันหยุด วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ข้างนอกฝนตกแล้วก็จะมาทำ ผลไม้อาหารว่างใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็จะซื้อแตงไทยมานะคะ เราไม่เคย ครั้งแรกนะคะที่ซื้อแตงนี้มานะคะ เราไม่เคยซื้อมาก่อนเลยนะคะ สวยไหมคะเนี่ยครั้งแรกเลยนะคะ เราไม่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนด้วย เพราะ เขาเรียกว่าแตงไทยแตงไทย Honingmeloen คือต่างประเทศนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ารสชาติแบบไหนนะคะ แต่เราก็ จะมาทำแล้วก็เก็บเข้า ตู้เย็นให้เย็นๆนะคะ นี่ก็วิธี แต่ก็สวยอยู่นะคะ น่าทานอยู่นะคะ นี่ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งฝนตกนะคะ ฝนตกวันนี้เราก็เลย เป็นอะไรที่ได้ทำในบ้านนะคะทำงานบ้านนะคะ เนี่ย Water Honingmeloen นะคะ ภาษาต่างประเทศก็จะเขียนป้ายว่า Honingmeloen ก็แตงที่ออกหวานๆนะคะ Honing มันจะหอมนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยซื้อมาทานนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ซื้อแตงนี้มานะคะ ก็จะไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะคะเราก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าจะหอมหวานกรอบไหมคะนี่ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ ดูสีสวยนะคะ นี่ แล้วก็ จะ จัดการเลยนะคะ จัดการเลยนะคะ โอ้กรอบว่ากรอบด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่เคย ครั้งแรกที่ซื้อนะคะ เนี่ยแล้วก็จะมาทำแบบเนี้ย นี่ก็เป็นอะไรที่ง่าย ๆนะคะ อยู่ต่างประเทศเราเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากนะคะ เราง่าย ๆนะคะ เนี่ยเราก็จะทำแบบนี้แล้วก็เราก็จะหั่นใส่กระป๋องกระปุกเอาไว้นะคะ นี่นะคะเราไม่เคยกินนะคะ เนี่ยครั้งแรกนะคะที่ซื้อแตงนี้มานะคะนี่ แต่ไม่รู้รสชาตินะคะ
Het is gewoon honing.
Ja, voor me lekker. Knop นะ
Nog hard.
ลูกเลยแอปเปิล นะ ก็ใช้ได้นะคะ รสชาติก็หวานอยู่นะคะ แต่มันไม่เหมือน แตงอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ มาทำเฉาะๆแล้วก็มันกรอบนะคะ กรอบมากเลย ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้เนาะนี่ก็เป็นอะไรอีกวิธีหนึ่งที่ทำ อาหารใส่ตู้เย็นนะคะ เพราะ ที่บ้านเนี่ยชอบอาหารที่แบบเย็นๆนะคะ ชอบมากเลยอาหารแบบเย็นๆนะคะนี่แล้วก็จะทำประมาณนี้ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เพราะว่าแล้วก็ปิดฝานะคะ มันก็จะเป็นอาหารที่ สะอาดสะดวกในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่พลาสติกเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่มีกลิ่นออกในตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะเป็นทั้งอาหารด้วยอะไรด้วย แล้วก็เป็นคนที่ว่า ชอบระเบียบเรียบร้อยนิดนึงนะคะ นี่ พูดเรื่องจริงนะคะ เป็นคนที่สะอาดเรียบร้อยค่ะ ก็เลยทุกอย่างต้องให้เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ก็ คือเป็น คนที่เราชอบนะ แล้วก็ไม่ว่ากันนะ ก็เรื่องทำงานบ้านเราก็ชอบนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะทำแล้วก็ใส่ช่องแข็งเอาไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่ช่องแข็งนะคะ เพราะว่ามันจะได้เย็นเร็วๆ แล้วก็เอาออกแล้วก็เอามาวางไว้ที่ ตู้เย็นนะคะ แล้วก็สามารถทานได้ในเวลา1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย มันอาจจะไม่เย็นเลยนะคะ แล้วก็มีวิธีของเรานะคะ เอาเข้าช่องแข็งเลย ช่อง deep freeze เลยนะคะ แล้วก็ประมาณ 45 นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้ผลไม้ที่เย็นจัด รวดเร็วด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราทำมาบ่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นผลไม้ที่ง่าย ๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่ ดูแล้วสีสดใสนะคะ ถ้าคนชอบกรอบน่าจะอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ย มันกรอบนะคะ เป็นผลไม้ที่กรอบนะคะ เห็นไหมคะนี่เราก็ ทำเสร็จแล้วง่าย ๆ แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ก่อนนะคะ ก็นี่นะคะ หวานนะ แต่ว่า มันหวานจืดๆ เราก็ได้ทำ น่าทานไหมคะ แต่มันไม่เหมือนลูกสีเขียวนะคะ แต่ก็ ใช้ได้ค่ะใช้ได้ เราก็จะทำอย่างนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็จะเอา อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาใส่ทั้งพลาสติกนะคะ เข้าไปในช่องแข็งใช่ไหมคะ ก็ 45 นาที และผลไม้จะไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ มันจะเย็นฉ่ำแล้วก็ออกมาแล้วก็เอามาไว้ในตู้เย็น แล้วก็จะทำให้ผลไม้เย็นเร็ว แล้วก็ทันใจ รวดเร็วทันใจนะคะ ก็นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งคืองานบ้านนะคะ เป็นวันหยุดวันฝนตกนะคะ เราก็จะทำหน้าที่ ทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็นี่ก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะ เมื่อเราชอบนะคะ เรื่องทำงานบ้านนะคะ ชอบมาก ไม่ว่าจะ อะไรก็แต่คือเราชอบนะคะ ก็ ถ้างานไหนที่เราชอบนะคะ เราจะมีความสุขและเพลิดเพลินในงานนั้นนะคะ ถ้าบางคนบอกว่าไม่ชอบทำงานบ้านก็ทำไปมันก็ไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ คนเราเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ เราชอบเราก็ทำแล้วก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับเรานะคะ เพราะเป็นงานบ้านนะคะ ก็นี่แหละ วันนี้เราก็ได้อะไรง่าย ๆนะคะ วันนี้ทำผลไม้ในวันหยุดนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ ก็ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักวันนี้ก็เป็นวันฝนตกข้างนอกนะคะ วันนี้ฝนตกแรงมากนะคะ เราอยู่บ้านเราก็ทำความสะอาดบ้านทำหน้าที่แม่บ้านนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทำอะไรเก็บเป็นอาหาร อาหารว่างค่ะทำอาหารว่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักนะคะโอเคโอเค jolly jolly นะคะก็เป็นอะไรที่ง่าย ๆนะคะ ก็เนี่ยเป็นวันหยุดของเรานะคะ